พอรู้บางอย่างที่ฉันพูดเมื่อกี้ แต่ไม่อยากให้เหตุเกิดอย่างนั้นหรอกถ้าฉันพูดกันฉันทำร้ายไม่อยากทำร้ายว่าใครไม่อยากใส่ร้ายใครหรอกแต่
ไม่รู้
ลักษณะมันไม่ใช่ผู้หญิงอะคนเอาไปอะ เดี๋ยวดูก่อน เพราะเราทำอะไรมีเหตุมีผลเราจะไม่ใส่ร้ายป้ายสีใครไม่ได้หรอก สาธุมหาบารมีเตชะมหาบารมีเทพองค์พรหมบรมครูเนาะ โอ้ตที่สถานนักเคหสถานที่ระบาดบ้านเลขที่เท่าไหร่นะ12/2เอ้ยเนี่ยของหายนะบ้านผีบ้านผีเรือนอยู่หมดตำบลใดไม่คุ้มบ้านคุ้มจองคุ้มเหตุคุ้มเหตุภัยขอบารมีเตชะมหาบารมีโอมหาสักยโอ้มันไว้มันเป็น ไว้ผมออกมาหน่อย ไม่ได้ตัดผม เนาะ ไม่ได้ว่าเป็นคนผมเหี้ยนมาก ผมไม่มีผมอยู่ เสสมังกรวะสิเสมังกรวะมัทุเรียวัตุจามังกรวะตุตมังกรวะสริยตมังกรวะ อาสุตมังกรใส่หมวกหรือเปล่าเนี่ย ลักษณะเหมือนคนใส่หมวกนะ
ไม่รู้อ่ะ
ขอดูหน่อย แล้วลูกสาวเองอายุเท่าไหร่
40แล้วมั้ง
อ๋อแล้ว
2525
ลูกสาวว่าไงบ้างลูกสาวเองเป็นคนพูดดีอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเกิดปีเดียวกับเองเหรอ
ปีจอแต่ลืมวันที่ไม่รู้วันที่เท่าไหร่
รักแม่อยู่ รักแม่อยู่ไหมจะเถียง